เอาเลยฮะก็สวัสดีผู้ชมนะครับ วันนี้นะฮะมาอยู่กับ Pokemon GO นะฮะ <laughs> เฮ้ย Pokemon GO นี่ บางคนจะเลิกเล่นไปแล้วนะฮะแต่ว่าผมยังเล่นอยู่นะครับก็ปั๊มเวลรัวๆครับช่วงนี้ฮะ วันนี้ไม่ได้จะมาพูดถึงการปั๊มเวลนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงว่า โปเกมอนนะครับ IV 100นะฮะจะมีคุณสมบัติในด้านใดบ้างนะครับ ซึ่งตัวนี้ของผมนะฮะผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามัน IV 100หรือเปล่านะฮะแต่ว่า ตอนที่ผมลองเช็คดูคือที่ผมไม่มั่นใจนะครับคุณผู้ชมครับ ผมลองเช็คกับตัวเขาเรียกว่าตัว leader นะฮะเนี่ยฮะ ตัว leader ที่มันเป็นเจ้าตัว หัวหน้าทีมของเรานะครับ ที่ออกมาเช็คให้นะฮะก็ลองเช็คไปปรากฏว่ามัน Great 2นะฮะแล้วก็ best นะครับทุกอันเลยนะฮะ ก็คือมันน่าจะเต็ม 15 ทุกอัน ผมก็เลยวิวัฒนาการมาจากฮาคุริวตอนนั้นนะครับ เอ้ยไม่ใช่มินิริวดิมาเป็นฮาคุริวนะฮะพอวิวัฒน์มาปุ๊บนะครับ ผมลองมาวัดใน เจ้าตัว IV นะครับ IV Later อีกทีนะฮะ ซึ่งมันก็ไม่ตรงนะครับ พอวัดใน IV Later ปุ๊บ มันออกมาเป็น 66%นะฮะ เสร็จปุ๊บผมก็ลองไปวัดในเว็บเว็บหนึ่งนะครับ ที่คุณผู้ชมน่าจะคุ้นเคยกันดี นั่นคือเว็บIV Calculator นะครับ พอไปวัดปุ๊บนะฮะมันก็ออกมาว่า ไม่ตรงอีกเหมือนกันนะฮะมันออกมาเป็น 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะประมาณนั้นนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าตกลง leader เราถูกหรือตัววัดจากภายนอกถูกนะครับผมก็ใส่ถูกทุกอย่างนะฮะ แต่พอนะครับแต่พอ วิวัฒนาการจาก ฮาคุริวนะครับหรือตัวดากอนเนียอะไรนั่นนะฮะมาเป็นเจ้าตัวไคริวหรือ Dragonite ตัวนี้นะครับ ผมลองวัดอีกทีครับคุณผู้ชมครับ ปรากฏว่ามันเต็ม100หมดเลยนะฮะ ผมก็เลยจะมาทดสอบอีกทีนะครับว่าที่ผมเข้าใจที่มันถูกไหมนะฮะอยากจะมาถามคุณผู้ชมด้วยว่า ผมเข้าใจถูกแล้วหรือเปล่านะครับเนี่ยมาดูกันว่าเจ้าตัวนี้นะครับ พอลองเช็คกับ leader แล้ว leader เราจะว่ายังไงบ้างนะฮะเขาก็บอกมาแล้วฮะ เฮ้ยหวัดดีนะครับอธิพงศ์นะก็เดี๋ยวเราลองมาเช็คเจ้าตัวนี้กันนะครับ นี่ไหมฮะ มันบอกว่านะครับ มันบอกว่า เป็น best of them นะครับ best of them นี่คือตัวนี้เกิน 80 ขึ้นไปอยู่แล้วนะฮะ ถ้าเกิดมันบอกว่า best of them นะครับ ทีนี้รูอันต่อไปนะฮะ มันก็บอก best quality นะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็น HP นะฮะเต็มเลยนะครับ เพราะว่ามันขึ้น best ต่อไปนะฮะ Attack is grade 2 นะครับ ก็เต็มอีกเช่นอัน เต็มอีกเช่นกันนะครับ ไม่ใช่เต็มอีกเช่นอันเว้ย ต่อไปนะฮะ Defense นะครับ is grade 2 อีกเช่นเดิม เต็มอีกแล้วนะครับ ตัวนี้คือเต็ม 3 ช่องเต็ม 15 คือ monster ตัวไหนที่เต็มนะครับ 3 ช่องนี่คือจะเป็นตัวที่ IV 100เลยทีเดียวนะครับ ก็สรุปมันหายากมากๆนะครับตัวนี้ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่คุณสามารถพิสูจน์ว่าโปเกมอนของคุณตัวนั้นเป็น IV 100หรือเปล่านะครับ ก็สามารถเช็คด้วยจากตัวข้างนอกนะครับ ผมแนะนำเจ้าตัวนี้เลยนะฮะแอปIV Rater นะครับ โหลดได้ของ Android ไม่แน่ใจว่า iOS มีหรือเปล่านะฮะ เราก็ใส่เวลของเราไปนะครับ เราก็ดู Stardust นะครับที่เราต้องการนะฮะตัวนี้1,900นะครับ นี่ <laughs> ได้เช็คมาไม่ร้อยนี่ผมว่าวเหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชมครับ1,900ตัวนี้ผม power up ไปแล้วนะครับ ก็1,550ปั๊บปั๊บเดี๋ยวนะผม เฮ้ยทำไมมันไม่ได้ คุณผู้ชมครับมันไม่ตรงนี่หว่าเนี่ย เฮ้ยแล้วกรณีนี้เราต้องทำยังไงฮะ คือ Stardust มันแค่1,900เดี๋ยวผมดูกัน นี่ฮะนี่คือปัญหาครับคุณผู้ชมครับที่ผมเขาเรียกว่าผมลังเลจนถึงต้องออกมาทำคลิปในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ เนื่องจากว่า มันค่อนข้างไม่ตรงนะฮะมันค่อนข้างไม่ตรงหรือเราต้องเพิ่ม Stardust ไป แต่ถ้าเพิ่ม Stardust ไปมันก็จะไม่ตรงอีกนะฮะเพราะ Stardust มัน1,900เห็นไหมฮะมันสุดนี่ฮะมันสุดแค่1,900แล้วขึ้นไปอีกมันจะเป็น2,200นะครับแต่ CP มันคือไม่ตรงนะฮะ เพราะฉะนั้นงั้นเราใส่ HP เข้าไป HP ตัวนี้103นะครับ อ่ะ56เต็มแค่นี้นะครับก็ยังขึ้น 100% นะครับเราก็ น่าจะวัดได้ดีสุดแค่นี้คือสุดที่1,900และสุดแค่ CP สูงสุดกับ HP สูงสุดที่โปรแกรมจัดให้มานะฮะตัวนี้ก็จะบอกว่า IV 100เหมือนกันนะครับ วิธีวัดอีกวิธีหนึ่งนะครับคือ ง่ายๆนะครับโปเกมอน IV 100หรือผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นแค่ไคริวหรือเปล่านะฮะคือทุกครั้งที่ power up นะครับมันจะเพิ่มทีละ50 CP นะครับปกติแล้วนะฮะโปเกมอนที่เป็น ตัวธรรมดานะครับจะเพิ่มทีละ30หรือไม่ก็อย่างมากก็40ประมาณนี้นะครับปลายๆนะครับ30กว่าๆแต่ว่าเจ้าไคริวหรือโปเกมอนตัวอื่นนะครับผมไม่แน่ใจว่าตัวอื่นเป็นด้วยหรือเปล่าเท่าที่ผมอ่านมานะฮะ คือมันจะเพิ่มทีละ50 CP เลยนะครับ นี่คืออีกวิธีหนึ่งแม้เรามาทดลองกันเลยว่ามันจะเพิ่ม50จริงหรือเปล่านะครับสำหรับเจ้าไคริวตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมเอานี้หลบก่อน โอเค มาฮะ เริ่มกันเลย power up กูร้อยเว้ย <laughs> ผมตั้งชื่อมันไปแล้วนะฮะ โอเค 50 จริงครับคุณผู้ชมครับ เพิ่มขึ้นมาทีละ 50 นะฮะเป็นไงฮะ เมื่อกี้ก็ 50 นะครับ เพิ่มมา 50 CP นะครับ ตัดที่ต้องการก็ 1,900 เหมือนเดิม candy 2 เหมือนเดิมนะครับ มาตัวนี้ผมก็ บอกตรงๆนะฮะ ตัวนี้นี่ผมไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มันมาเหมือนกันนะครับ คือได้มาง่ายมากครับคุณผู้ชมครับ เปิด incense แล้วปั่นจักรยานอยู่บ้านแค่นั้นน่ะได้เลยนะครับ คือมันสุ่มออกมาจาก incense นะครับคุณผู้ชมครับ ก็ถือว่าโชคดีโชคดีอยู่เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ไปรวบรวมมาอีกกว่าจะได้นะครับ ก็เล่นเอาเหนื่อยนะครับ เติมไปเยอะเหมือนกันนะฮะ เติมเอาไอ้เนี่ย เติมเอาอะไรวะเขาเรียก ไอ้รวมโมจัวอะไรเนี่ยรูโมดัวนะครับ เติมแล้วก็มาเปิดแถวบ้านนะฮะ คือแถวบ้านผมนี่ ต้องเปิดนะครับ เปิดแล้วคนก็มากันเต็มนะฮะ <laughs> ประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชมครับไม่อยากจะ อะไรมากมายนะครับ เพราะว่าวันนี้มาเพื่อความแน่ใจเฉยๆนะฮะ อย่างที่บอกไปนะครับ วัดจากภายนอกเห็นไหมครับ มันจะแบบค่อนข้างลังเลใจนะครับ คือตัวนี้เว้ยคุณผู้ชมครับ ผมลองไปถามคนอื่นมา บางคนเขาก็บอกกาก 66% อะไรอย่างนี้นะฮะ ผมลองไปถามมาหลายคนแล้ว เกือบย่อยทิ้งไปแล้วทีหนึ่งนะครับ ตอนมันเป็นฮาคุริวนะฮะ ยังดีที่เรายังเอามันกลับมาได้นะ ก็ สำหรับวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะฮะ นี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับสำหรับการวัดเจ้าตัวไคริวหรือ monster ตัวอื่นที่มี IV 100 ขึ้นไปนะครับ ก็นำเอาไปใช้ได้นะฮะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนะฮะ ถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ and Subscribe ด้วยนะครับ ก็ถ้าใคร อยากจะพูดคุย อยากจะถามหรือใครมี trick ดีๆนะครับ ใครมีวิธีวัดอะไรแบบนี้อีกก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนเลยครับผู้ชมครับ สวัสดีครับ